ครับมาพบกับผมในรายการ DIY by Toy Story วันนี้จะมา สอนการ เออเราจะมารีวิวลูกน้ำแล้วก็ สอนการเลี้ยงลูกน้ำ อุ้ยกล้องเอียงเนาะ กล้องมันชอบอะเรียง อุปกรณ์ก็จะเป็นช้อนตวง นี่เราจะมาช้อนใช้ช้อนที่มันรกรก รกรกๆหน่อย ไม่ใช้ช้อนโต๊ะดีกว่า เนาะ เราจะใช้ช้อนโต๊ะแล้วก็เพื่อผสม อุปกรณ์อีกอย่างที่ขาดไม่ได้ไม่งั้นจะเลี้ยงไม่ได้นะ น้ำ มาเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนแรกเราก็ทำได้ฉีกออกมานะ เสร็จแล้วเราก็เทลงไป โอเค นี่ก็ใส่ได้แล้ว ครับเราก็จะใช้น้ำเติมปริมาณสองช้อนโต๊ะ นะครับ เราจะมาเริ่มนับช้อนกัน นี่ช้อนที่หนึ่งว้าย ช้อนที่สอง ช้อนที่สามเลยแล้วกันใส่ตามอารมณ์เลยนะครับ ว่าทุกคนจะต้องการให้น้ำเยอะเท่าไหร่ สีเลย ต้องให้น้ำมากกว่าลูกน้ำนะครับ นี่เท่านี้ แล้วก็คนๆให้มันไม่ติดนะครับ จบแล้วก็จะรอให้มัน โตโตลูกโตโตมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรอชมกัน